สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมกับน้าแดนเช่นเคยนะครับกับทีมงานตกปลาพ่อบ้านใจกล้านะครับผม อตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงที่เขื่อนศรีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่แพร่มจำปาครับผมก็ เพิ่งมาถึงครับ ก็มีฝนลงเม็ดนิดหน่อยแต่ตอนนี้ก็มีแดดบ้างเล็กน้อยครับผมก็ นี่ครับ แพอยู่ข้างหลังนี้เลยครับ เดี๋ยววันนี้ต้อง ไปตามชมผลงานครับว่าผมกับน้าแดนจะมีผลงานกันได้มากน้อยเพียงใดนะครับผมก็ อันนี้ก็เป็นทาง ลงมาที่แพนะครับ สำหรับแพร่มจำปานะครับก็มีอยู่สามหลังนะครับ สุดนู้นก็เป็นแพเล็กนะครับแล้วก็เป็น อันนี้คือแพใหญ่นะครับ ที่เราลงอันนี้ก็คือแพนี้ครับแพกลางนะครับแพนี้ของเราลงก็ราคาสามพันครับ ส่วนแพใหญ่ก็สี่พันแพเล็กน่าจะสองพันครับ ไล่กันมาครับสองสามสี่พันนะครับผม นี่ครับไปดูภายในแพกันครับ มีเครื่องปั่นไฟนะครับแล้วก็ มีระบบโซลาร์เซลล์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอให้ พี่เขามาสอนนะครับว่าเปิดยังไง พี่ยังไม่มา นี่นะครับก็มี ห้องนอนสองห้องนอนครับ อันนี้เป็นห้องนอนแรก นี่ ครับผม อันนี้ก็เป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้องครับ นี่ ห้องนอนครับผมแต่ห้องนี้ไม่มีหน้าต่างนะครับห้องนี้เป็นห้องทึบ
อ๋อ มีหน้าต่างนะครับ อยู่ด้านข้างนะครับ
นี่ก็เป็นโดยรอบแพนะครับ ด้านหน้าแพก็เป็นลานกว้างครับ อ่าน้าแดนจัดการใช้โซลาร์เซลล์เรียบร้อยระบบโซลาร์เซลล์ ลองเปิดเรียบร้อยครับ นี่ครับอันนี้เป็นระบบโซลาร์เซลล์ ห้องน้ำสองห้องครับ ห้องน้ำห้องที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้องครับห้องน้ำสองห้องครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ เป็นบรรยากาศโดยรอบแพนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะตีไปนะครับ ตีเบ็ดด้านหน้าแพมี ทุนอ่อยอยู่ข้างหน้าครับ แต่เราไปลงเบ็ดกันก่อนนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับก็ ประกอบเบ็ดลงไปแล้วครับหกคันเดี๋ยวรอของน้าแดนเพิ่มเติมอีก มาลุ้นกันครับว่า จะ มีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ
แล้วครับได้แบบไม่รู้ตัว
จะกลับน้อย
น้าแดนเปิดบินไปหนึ่ง
จะกลับน้อยกินซะลึก
เอาก็ลึกเชียว ผักกระปิ๋วดีกว่า
มาอีกแล้ ว มาอีกแล้วครับน้าแดน
กระปิวแน่นอน อย่างน้อยก็ได้ทอด
ปิ๋วข้างแพดีกว่ารอเป็นลา
อย่างน้อยก็ได้ทอด
ตัวที่สองมาแล้ว
เดี๋ยวรอตัวใหญ่ชุดตอนเย็น
มาอีกตัวแล้ว
มาอีกตัวแล้วครับ
ไซส์เดียวกันเลยอ่ะ
ฝูงฝูงได้ฝูงพอดี
ตัวที่สาม
กับข้าวเย็น
กับข้าวมื้อเย็น
ขยับไซส์ขยับไซส์
โอ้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 
เอ้า
ขยับซ้าย
ขยับไซส์มาทีละนิดละ
หล่นหล่นหล่น
ไม่ได้นะไม่ได้นะ
ไม่ได้นะเดี๋ยวไม่มีทอด
อันนี้ตัวที่อะไรแล้ว
ตัวที่สี่
ตัวที่สี่แล้วนาแดน ตัวที่
ห้า
ห้า มานิ่งๆเงียบๆ ไม่ทันตัวที่เจ็ด
ไว้ตั้งวางตรงนั้นเลยดีกว่า
เมื่อกี้ตัวที่หกก็ถ่ายไม่ทันอันนี้ตัวที่เจ็ด
ตั้งไว้แล้วกดคอไว้เลย เอาละเปิดแป๊บ เปิดบิน เปิดบิน สวยงามครับเปิดบินครับเปิดบิน มาแล้ว หลังจากน้าแดน ไปแปดเก้าตัว
นาแดนไปสิบแล้วมั้ง นาโจเพิ่งมา
หนึ่งตัว เปิดบินแล้วครับ ปรากฏการณ์ลุงกินน้ำครับสวยมากเลยครับ นี่เลยครับโค้งจบเลยครับ โอ้โห
เอ้ยชนน้องช้างพอดีเลย
สวยมาก นี่ครับตรงที่จบก็ มีน้องมีน้องช้างอยู่ด้วยพอดีเลยครับ อยู่ครับนี่ครับน้องช้าง โอ้บรรยากาศอย่างนี้ ไม่ได้หาได้ง่ายๆเลยครับ สวัสดียามเช้า ของวันอาทิตย์นะครับ เอ่อเมื่อคืน ตั้งแต่ช่วงไม่ใช่เมื่อคืนครับเมื่อวานตั้งแต่ช่วงเย็นหกโมงกว่าตั้งแต่ทุ่มครับ เรียบร้อยครับ ตก ตลอดทั้งคืนครับเราก็ เก็บกันไปแล้วครับไม่ได้ตกกันเลย ก็ขันกาไฟก็ไม่กล้าตกครับ นี่ก็นี่ก็เป็นเวลาหกโมงหกโมงเช้านิดๆก็เพิ่งจะหยุดเลยครับ เดี๋ยวคง ถ้าถ้าไม่ตกก็เดี๋ยวคง ลงเบ็ดกันอีกสัก สักพักครับ ว่าจะยังไงกันต่อเพราะว่าเมื่อวาน ตั้งแต่ที่มา ก็ ด้านหน้าที่เราลงตีไปก็ ไม่กินเลยครับปลา มีกินตะกับตัวเดียวครับที่ตีลงไปเป็นหน้าดิน นอกนั้นน้าแดนก็ ข้างแพ ตะกลับมา รวมทั้งหมดประมาณยี่สิบกว่าตัวตั้งแต่เมื่อวาน ก็ ถามว่ามีปลาไหมมันก็ขึ้นน้ำนะครับแต่ ไม่กินเบ็ด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็ เดี๋ยวก็ลองสู้กันอีกทีครับแล้วค่อยเก็บของออกกัน สู้กันต่อครับ
มาอีกแล้วครับแต้มที่สองของเช้านี้ น้าแดน จัดตะกับอย่างเดียวครับงวดนี้
เป็นตะกับ
คอนเทนต์ตะกับครับ <laughs> จะดูว่าจะได้ตะกับกี่ตัว
โอ้โหมันกินแมลงนะ
แรง สงสัยต้อง อะไรนะ อีกหน่อยต้องพก ยา
กันเสีย
ไม่
ไอ้ผงโรยมดเหรอ
เออต้องไป อาร์ตชูท็อปอะไรแม่
มาตกปลาต้องพกยาฆ่าแมลง
ง
แม่แม่ว่าผ้าเช็ดตัว ดีอะผ้าเช็ดตัวไม่มี สั่งพ่อไม่ขึ้น ขึ้นแต่ฝั่งเขาอ่ะ ถ้างั้นอะไรวะ
ตัวที่สาม
โอ้โห มา
ก็เก็บเลย
ไม่เป็นไรนะเนี่ย เราถ่ายทำมาตลอดแล้วคอนเทนต์ตะกับอย่างเดียววันนี้ นี่ขนาดเรามาถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะเนี่ย
ขนมแน่ อยู่ตรงหัวนั่นแหละแต่ มันก็ แต่ถุงเมื่อวานเราก็เคาะกันหมดแล้วนะ หมดแล้วอ่ะแล้วมันก็ไม่มีแล้วอ่ะ
แต่มันน่าจะมีไซส์สักไหนนะ ไซส์สักฝ่ามือสักนิดนึง ไม่ไซส์เดียวกันหมดเลย
ว่าขนมมันก็ไม่ได้แบบแปลกอะไรสักหน่อย
ฝูงฝูง
มาอีกแล้วครับ
ว่านะ
โอ้โห เออตัวนี้ เป็นไงแตกต่างไหม
แตกแตก ใสๆอยู่
เออตัวนี้ไซส์ดีเกือบฝ่ามือโอเค นี่ ทำคอนเทนต์ตะกลับดีกว่า
คอนเทนต์ปลาใหญ่ไม่ต้อง คงไม่ได้ ว่าทำคอนเทนต์ตะกลับดีกว่าคอนเทนต์ปลาใหญ่ไม่ต้องเพราะมันไม่ได้
มีเยอะด้วย
อ่า
ไม่มีสวิงช้อนอะดิ
ของน้าแดงครับแต้มนี้
ปลาไม่มาเหรอคะ
ไม่ได้เอามา
กำมังช้อนเลยครับ เอาวิงไม่มีครับกำมังครับ แต้มนี้มีไซส์ครับ นี่เรามาไม่เอาถวายเลยเนี่ยเอาสวิงมา อุ้ยบัตเตอร์ เอา
พี่โจระวังล้ม
กำมังก็แตก กำมังก็แตก
ตัวใหญ่ไหม
บัตเตอร์มาแล้วคุณ ไม้นี้โอเคเลยครับบัตเตอร์ไซส์สวย แหมถ้าประมาณได้อย่างงี้สักสิบตัวก็ หรูแล้ว ครับผมวันนี้นะครับก็เป็นผลงานนะครับ ที่แพร่มจำปานะครับอันนี้ ตกสปิวข้างแพอย่างเดียวเลยครับผลงานน้าแดน ของผมนี่ในนี้มีตัวเดียวครับ ตะขับตัวเดียวล้วนๆ กินหน้าแพ ก็ เป็นผลงานนะทั้งหมดยี่สิบหกตัว ก็ยังดีครับดีกว่า ไม่มีผลงานเลยก็ถือว่าได้มาพักผ่อนแล้วก็ได้มา ผ่อนคลายนะครับ ได้ลงเบ็ด เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็คงเตรียมตัวกลับแล้วครับเพราะว่ามาอีกระลอกหนึ่งแล้วครับ ครับผมก็ จบแล้วครับสำหรับทริปนี้นะครับที่แพร่มจำปานะครับก็ ทยอยเก็บของแล้วครับเดี๋ยวน้าแดนทำปลาตะกับไปเลยครับที่เหลือที่น้าแดนตกได้ ก็ไปถึงบ้านก็ได้ทอดเสร็จสรรพเลยไม่ต้องมานั่งทำอีก อันนี้ครับผมก็ สำหรับ นานาท่านใดนะครับ ก็หาสถานที่ตกปลาพักผ่อนก็ที่นี่ก็ถือว่าโอเคครับ แต่ว่าปลาก็แล้วแต่ละครับว่า บางช่วงมันก็กินบางช่วงก็ไม่กินนะครับแต่ว่าข้างแพก็ได้สปิวสนุกสนุกกันพอได้ครับผมนะฮะ แพหลังนี้ครับที่เราพักก็ราคานะครับสามพันก็ ที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปครับหลังใหญ่นะตกกลางนะสีแดงๆต้มๆนะครับสี่พันแล้วก็หลังถัดไปก็น่าจะสองพันนะครับเพราะว่า อ่าสอบถามไปแล้วว่าราคากับแพก็มีตั้งแต่สองพันถึงสี่พันนะครับผมก็ ติดต่อได้เลยครับที่แพร่มจำปานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมและน้าแดน ทีมงานตกปลาพ่อบ้านใจกล้าก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับว่าเราจะไป หาสถานที่กันที่ไหนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ